พาคุณผู้ชมไปติดตามคดีนี้หน่อยนะครับหลังจากทีมข่าว Workpoint ได้รับแจ้งมานะครับว่ามีการไปพบศพของหญิงสาวรายหนึ่งนะครับอยู่ในดงกระถินตรงใกล้ๆกับ3แยกดอนโคครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือตรงจุดเกิดเหตุนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นภาพเต็มๆให้ดูคือจุดเกิดเหตุเนี่ยมันคือป่ากระถินซึ่งอยู่ริมถนนใกล้ๆสามแยกเลยนะครับแต่ขยับจากถนนแล้วเข้าไปนิดเดียวฮะ มันจะเป็นดงกระถินมีแต่ต้นกระถินเต็มไปหมดเลยฮะแล้วมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นโพรงๆไอ้โพรงตรงนั้นเนี่ยระหว่างในกอกระถินเนี่ย มันคือศพของหญิงสาวรายหนึ่งนะครับนอนเสียชีวิตเดี๋ยวขึ้นข้อมูลลักษณะศพหน่อยนะครับ หญิงสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในลักษณะนอนหงายสวมเสื้อสีแดงนะฮะเสื้อสีแดงที่ว่านี้ถูกถลกขึ้นมาจนเห็นหน้าอกนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตอธิบายลักษณะที่เจอศพแล้วกันแล้วก็กางเกงใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีขาวนะครับก็ถูกถลกลงมาแล้วก็คาเอาไว้อยู่ตรงบริเวณต้นขาซ้ายครับคุณผู้ชมครับเบื้องต้นจะบอกแบบนี้ว่ายังไม่สามารถยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตได้นะครับว่า ผู้หญิงคนนี้ตายยังไงนะฮะแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าหลังจากเจอศพแล้วทีมข่าวเราได้ข้อมูลมาอย่างนี้คุณผู้ชมครับ น้องฟิลจิระเมศนะครับทีมข่าวอาชญากรรม Workpoint มีการติดต่อสอบถามไปยังพันตำรวจเอกพรชัยอริยานนท์ท่านเป็นผู้กำกับสภ.บ้านแพ้วนะครับท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอพิสูจน์หลักฐานเนี่ยตรวจสอบผู้หญิงศพของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะฮะว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะต้องตีกรอบให้ได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณผู้หญิงท่านนี้นะฮะประเด็นแรกก็คือลักษณะของการถูกทำร้ายจนตายเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไงนะฮะแต่ศพนี้เบื้องต้นคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าล่าสุดมีข้อมูลมาบอกว่า ทราบชื่อแล้วนะครับว่าคนตายเนี่ยเป็นคนไทยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นสาวไทยวัย 44 ปีนั่นก็คือนางสำอางบุญเรือนนะครับชื่อเล่นก็คือคุณหนุ่ยนะครับคุณหนุ่ยคาดการเบื้องต้นน่าจะถูกคนร้าย พาตัวมาตรงนี้แล้วกระทำชำเราไม่แน่ใจว่าฆ่าก่อนแล้วค่อยกระทำชำเราล่วงละเมิดทางเพศแล้วทิ้งศพเอาไว้แบบนี้ไม่รู้ว่ายังไงก่อนหลังนะครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ว่ากันไปนะฮะต้องให้ตรวจสอบก่อนซึ่งตอนนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยเป็นชาวเมียนมามาคนหนึ่งนะฮะชาวเมียนมาคนนี้ตอนนี้ถูกตำรวจเอาตัวไปสอบปากคำเบื้องต้นในโรงพักบ้านแพ้วแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมียนมาคนนี้เป็นเมียนมาที่ทำงานอยู่ในพื้นที่อำเภอบางโทรัฐสมุทรสาครเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำไมตำรวจถึงคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปล่าสุดทีมข่าวเราอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าตำรวจบ้านแพ้วเนี่ยพยายามจะรวบรวมพยานหลักฐาน ต่างๆนานาที่อยู่บริเวณริมถนนตรงนี้ทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก็คือริมถนนบ้านแพ้วพระประโทนใกล้กับแยกวัดดอนโคนะฮะผมย้ำอีกทีหนึ่งริมถนนบ้านแพ้วพระประโทนนะครับตรงนี้เจออะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับ เจอรถมอเตอร์ไซค์ซูซูกิ GSX มีภาพนิ่งไหมฮะเดี๋ยวขึ้นมอเตอร์ไซค์ให้ดูนิดหนึ่ง มอเตอร์ไซค์เจออยู่คันหนึ่งใกล้ๆกับจุดที่เจอศพฮะคือคันนี้ นี่นะฮะตำรวจเอามอเตอร์ไซค์ GSX Suzuki สีน้ำเงินคันนี้ เอาไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมฮะ เห็นบอกว่าใกล้ตัวรถเจอร่องรอยการล้มของรถมอเตอร์ไซค์อีกด้วยนี่นะฮะข้อมูลเบื้องต้นมีการคาดการณ์อย่างนี้นะครับว่าชาวเมียนมาผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ พาสาวคนตายก็คือคุณหนุ่ยเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขี่มาจากจุดไหนสักจุดหนึ่งพอขี่มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นไปได้ไหมว่ารถมอเตอร์ไซค์อาจจะเกิดการเสียหลักก็เป็นไปได้แล้วหลังจากเสียหลักปั๊บพอรถล้มนะฮะอาจจะเกิดการยื้อแย่งกุญแจรถกันที่ตำรวจสันนิษฐานแบบนี้นะครับเบื้องต้นก็คือเขาบอกว่ามีการพบกุญแจรถคันดังกล่าวตกอยู่ข้างศพด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วเหตุการณ์นี้คนที่พบศพเห็นบอกว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่นะครับที่ ขี่รถผ่านตรงจุดดังกล่าวแล้วเขาเจออะไรรู้ไหมฮะ คุณผู้ชมครับ เขาเจอผู้ชายชาวเมียนมาก่อนนะครับนอนหมดสติอยู่ข้างๆดงกระถิน หลังจากนั้นไปเรียกผู้ชายก็คือชายชาวเมียนมาคนนี้ก่อนพอผู้ชายรู้สึกตัวปุ๊บ คุณผู้ชมฮะ วินมอเตอร์ไซค์บอก ขยับตัวไปอีกนิดหนึ่งมองเข้าไปข้างในเจอผู้หญิงนอนเสียชีวิตอยู่ศพหนึ่งครับ คือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะฮะ วินคนนี้เขาเห็นชายชาวเมียนมานอนสลบอยู่ตรงดงกระถินก่อนด้านนอก แต่พอไปปลุกไอ้ผู้ชายคนนี้ ปรากฏว่ามองเข้าไปข้างในตรงดงกระถินน่ะตรงในกอมันนะฮะ เจอศพของคุณผู้หญิงท่านนี้ก็คือคุณหนุ่ยนอนเสียชีวิตอยู่นะครับแล้วอยู่ในสภาพที่เสื้อผ้าเสื้อผ่อนน่ะก็อย่างที่เรียนให้ฟังตอนต้นเดี๋ยวขึ้นลักษณะศพมาประกอบอีกทีก็ได้ สภาพก็คือเสื้อถูกถลกขึ้นไปจนเห็นหน้าอกนะครับแล้วกางเกงเนี่ยขาสั้นสีขาวถูกถลกลงมาแล้วก็คาอยู่ที่ต้นขาซ้ายอยู่ข้างเดียว ศพอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นตัวของวินมอเตอร์ไซค์ท่านนี้เลยโทรไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจเลยจำเป็นต้องเอาตัวชายชาวเมียนมาคนนี้ไปสอบปากคำเลยนะครับเพราะนี่คือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง นอนหมดสติอยู่ข้างศพนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ส่วนเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างรอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะฟังเสียงพนักงานสอบสวนของสภ.บ้านแพ้วหน่อยนะครับ
มีแต่พลเมืองดีเขาขี่รถผ่านมา แล้วเขาเห็นว่ามีผู้ชาย นอนอยู่ข้างทาง แต่ไม่ทราบว่าสภาพรถอยู่อย่างนี้เปล่าเนาะ แล้วเขาเลยลงไปเรียกนึกว่าเสียชีวิตนึกว่าประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตเขาไปเรียกพอผู้ชายรู้สึกตัว
ครับ
เขาก็เห็นรู้สึกตัวแล้ว เขาก็เลยขี่ไปเพื่อจะกลับไปทำงานเขาต่อมอไซค์รับจ้างเนาะพอก็ขี่ไปแล้วประมาณ5 เมตร10 เมตรเนี่ยก็ไปเจอผู้หญิง ซึ่งอยู่ในสภาพที่เกิดเหตุก็คือท่อนล่างเปลือย
ครับ
แล้วก็เหมือนว่าไม่มีลมหายใจน่าจะเสียชีวิต คาดว่าน่าจะมีปัญหาถกเถียงกัน แล้วก็คงจะยื้อแย่งกุญแจรถ เพราะว่ากุญแจรถของ มอเตอร์ไซค์คันที่เกิดเหตุเนี่ยไปตกอยู่ข้างศพผู้เสียชีวิต
อันนี้ ข้างศพผู้เสียชีวิต คาดว่ามาด้วยกันไหมครับ
น่าจะมาด้วย
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะเรื่องของสาเหตุการตายแต่ตอนนี้ล่าสุดน้องฟิวแจ้งมาแล้วนะครับเห็นบอกว่าตรงบริเวณลำคอของคุณหนุ่ยนะฮะหญิงสาวที่เสียชีวิตที่พบเป็นศพเนี่ย
ว่ามีผู้ชาย แต่ไม่ทราบว่าสภาพรถอยู่อย่างนี้เปล่า เขาเลยลงไปเรียกว่าเสียชีวิต
เห็นบอกตรงลำคอมีร่องรอยการถูกบีบอย่างรุนแรงอยู่นะครับ ลำคอนะฮะมีรอยถูกบีบแล้วก็ไปพบรอยกัดตรงบริเวณต้นขาซ้ายของคุณหนุ่ยคนตายด้วยนะครับ คำถามที่เกิดขึ้นก็คือใครมันอุตริไปกัดต้นขาเธอแต่ร่องรอยที่คอเนี่ยเดี๋ยวรอตำรวจยืนยันอีกทีว่าใช่มาจากการถูกบีบคอหรือเปล่านะฮะยังไม่ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตนะครับและตอนนี้คุมตัวผู้ต้องสงสัยอยู่ล่าสุดหลังจากทราบตัวนะครับว่าผู้เสียชีวิตคือคุณสำอางหรือว่าคุณหนุ่ยวัย 44 ปีพี่สาวคุณหนุ่ยนะครับเดินทางมาตรงบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ เบื้องต้นคุณผู้ชมครับ ทางฝั่งพนักงานสอบสวน
สามีเขาเพิ่ง
ใช่ค่ะ
มีการเปิดรูปศพ
จะได้ปี
ให้กับทางฝั่ง
ได้ปีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หญิงสาวคนนี้ดูนะฮะที่อ้างว่าเป็นพี่สาวของคนตาย
ปกติเขาจะออกเดินเที่ยว ตามท้องถนนไหมเวลา
เธอก็เลยยืนยัน 100% แล้วนะครับบอกว่าศพที่ทางตำรวจเจอมาเนี่ยเป็นน้องสาวเธอ
ไม่ค่ะเขาออกจากบ้านมานานแล้วอ่ะ เขาว่า
100% ครับน้องสาวคนนี้ก็คือคุณหนุ่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านนานแล้วหลังจากสามีของเธอเสียชีวิตนะฮะ
ทำงานอยู่แถวตลาดแถวบาซ่าอะไร บ้านนานค่ะ เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านนานแล้วอ่ะ
ตัวน้องสาวก็เลยออก
แยก
สามีเขาเพิ่งเสียชีวิต
จากบ้านแล้วก็เดินทางมาอยู่ในพื้นที่บ้านแพ้วประมาณปีกว่าๆ
ใช่ค่ะ จะได้ปีนึงแล้วนะ
ได้ปีแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คืออ่านด้วยความเคารพมีข้อมูลมานะฮะว่าสามีของคุณหนุ่ยคนตายเนี่ย
เดินเที่ยว ตามท้องถนนไหมเวลา
เขาผูกคอเสียชีวิตนะครับ
ไม่เขาออกจากบ้านมานานแล้ว
หลังจากสามีเสียชีวิตเธอก็เลยย้ายมาอยู่ที่บ้านแพ้วประมาณปีกว่าๆเธอบอ
ว่า งานอยู่แถวตลาดแถวบาซ่าอะไร
กพี่สาวนะฮะเคยให้ข้อมูลไว้ว่าเธอเนี่ยทำงานอยู่ตลาดพลาซ่าบ้านแพ้ว
ใช่ใช่น้องสาวน้องสาว
นี่นะครับ แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ตรงจุดนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณโอผู้เป็นพี่สาวคนตายนะครับเธอบอกว่าหลังจากน้องสาวย้ายออกไปใช้ชีวิตที่บ้านแพ้วเนี่ยตั้งแต่แฟนก็คือสามีของน้องสาวตายเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแทบจะไม่ได้คุยกันอีกเลยนะครับส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของน้องสาวกับ
ที่บ้านนานแล้วอ่ะ แยก ใช่ ไม่ค่ะเขาออกจากบ้านมานานแล้ว เขาว่าเขา
ชายต้องสงสัยชาวเมียนมาที่ตอนนี้ตำรวจลากไปสอบอยู่
ตลาดแถวบาซ่าอะไร
อันนี้เธอบอกไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครอ่ะฟังเสียงพี่สาวหน่อยนะครับ
น้องสาวอย่างเนี้ย
น้องสาวเลยเหรอครับ
นะ
อืม
เขามาอ๋อใช่
ใช่เนาะ
ใช่น้องสาวอย่างเนี้ย
น้องสาวเลยเหรอครับ
นะ
อืม
เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านนานแล้วอ่ะ
อ๋อ
เขาแยกย้าย
สามีเขาเพิ่งเสียชีวิตผูกคอตายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียชีวิตนานยัง
จะได้ปีนึงแล้วนะ
ได้ปีแล้ว
น้องสาวเราอยู่บ้านหลังเดียวกันไหมครับ
ไม่ได้อยู่ค่ะฉันอยู่บ้านแฟน
น้องอยู่ที่ไหนครับอำเภอบ้านแพ้ว
อยู่บ้านแพ้วเขาย้ายออกจากบ้านไปตั้งแฟนเขาตาย
กี่ปีแล้วครับ
น่าจะใกล้ๆปีแล้วค่ะ
ประมาณ อายุประมาณกี่ปีผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตประมาณ42 43มั้งค่ะ
40 ปีเศษ
40 ปีฝ่าหน่อย
อยู่กับใครครับน้องสาวเราอยู่ที่เนี่ย
ทีแรกเขาอยู่กับแม่แล้วก็มีแฟนเขาตายแล้วเขาก็ออกจากบ้านมา ออกนอกบ้านมาแล้วไม่ได้กลับไปบ้านอีกเลย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศในพื้นที่หน่อยนะครับหลังจากตอนนี้ทราบตัวคนตายแล้วนะฮะเดี๋ยวติดตามกับคุณชินเลยนะครับ
ใช่ เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านนานแล้วอ่ะ
เชิญคุณชินเลยนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผู้ชมติดตามมานะฮะลงพื้นที่มาที่สภ.บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกันหน่อยครับคือไล่เลียงกันไปเมื่อสักครู่จะเห็นว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยยังไม่ทราบตัวอัตลักษณ์บุคคลนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนแต่ล่าสุดนั้นทางตำรวจมีการตั้งปมไว้2คนนะฮะคือคนในพื้นที่กับคนที่มาทำงานจากต่างพื้นที่เนี่ยทำงานที่บ้านแพ้วสุดท้ายครับมีการประสานไปยังบุคคลสูญหายหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านพาพี่สาวมาและพี่สาวก็มาชี้เบาะแสว่าใช่น้องสาวของเขาเนี่ยจริงๆด้วยทีนี้ครับบรรยากาศล่าสุดคุณผู้ชมอันนี้ที่สภ.บ้านแพ้วสดๆนะฮะที่บริเวณด้านหน้าของผมเนี่ย มีทั้งลูกสาวมีทั้งครอบครัวมีทั้งคนที่รู้จักเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการให้ข้อมูลกับ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับส่วนประเด็นดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมบอกแบบนี้นะฮะเมื่อสักครู่ได้คุยกับทางด้านของลูกสาวชื่อว่าคุณหยกอันนี้เป็นลูกสาวคนกลางคือผู้เสียชีวิตเนี่ยมีลูกสาว3คนนะคนกลางเนี่ยน้องหยกสำคัญเลยฝนตกเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมอาจจะต้องเข้าร่มอีกรอบหนึ่งนะฮะคือ น้องหยกลูกสาวคนกลางเนี่ยบอกว่าประเด็นนี้สำคัญนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ประมาณช่วง5 โมงเย็นยังมีการโทรศัพท์พูดคุยกับแม่อยู่เลยนะแม่ก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยก็คุยสารทุกข์สุขดิบกันนี่แหละเดี๋ยวอาจจะมีการมาหามาพบมาเจอกันนะฮะเพราะว่าแม่เนี่ยไปมีแฟนใหม่นะฮะไม่นานนี้เองสุดท้ายผู้ชมน้องเนี่ยก็ติดต่อแม่แม่เอ่ยจนกระทั่งมาทราบเรื่องวันนี้แหละฮะก็ยอมรับว่า คนที่แม่คบด้วยเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นแฟนใหม่น้องก็ไม่เคยรู้จักลูกสาวคนอื่นก็ไม่เคยรู้จักพี่สาวก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ครอบครัวเนี่ยเขาติดใจประเด็นหลายอย่างนะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ยก็ไปดูร่างของคุณแม่แล้วก็หลายคนก็ร้องไห้โฮเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมบรรยากาศค่อนข้างโศกเศร้าไปฟังเสียงลูกสาวคือน้องหยกเนี่ยคุยเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
แบบประมาณ5 โมง
ก็คุยหาแม่อ๋อแม่5 โมงก็ยังคุยกัน
ใช่ ก็ยังคุยกันแบบ
คือโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่ก็คือคุยสารทุกข์สุขดิบ
หนูก็โทรถามเขาตลอดแบบว่าแม่ทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่านั่งเล่นนอนเล่นอะไรเงี้ย หนูก็ถามเขาตลอดใช่มีหนูก็ยังตกใจอยู่วันนี้แบบ เพราะเมื่อวานยังคุยกันอยู่
หลังจากคืนนั้นแม่ก็เราก็ไม่ได้ติดต่อแหละ
ไม่ได้ติดต่อแล้วก็คือคุยแค่ช่วงนั้น
เขามีเรื่องมีปัญหาใครเราจะทราบไหม
หนูที่คุยกับเขาอะคือก็เขาบอกว่ามาอยู่บ้านมาหาแฟนเขาที่บ้านใหม่เนี่ยอะไรเงี้ยหนูก็บอกเออดีแล้วอะไรเงี้ยเจอคนที่ดีก็ดีแล้วอะไรคุยประมาณเนี้ย
คุณผู้ชมลงพื้นที่มาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่โรงพักกันสดๆตอนนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตหลบหน่อยเพราะว่าจู่ๆเนี่ยฝนตกหนักนะฮะในพื้นที่ของบ้านแพ้วที่จังหวัดสมุทรสาครคุณผู้ชมก็ตอนนี้ ทางครอบครัวเนี่ยอยู่ด้านในแล้วก็เตรียมที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่พบเป็นคนสุดท้ายนะครับคนที่ได้คุยคนสุดท้ายและบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็มาด้วยนะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวประเด็นต่างๆเนี่ยตำรวจน่าจะสโคปเอาไว้มากแล้วเพราะว่า1คนที่เอามาสอบปากคำนั่นก็คือชายชาวเมียนมาที่อยู่ในจุดเกิดเหตุคนนี้ตอนนี้ยังสอบปากคำไม่เสร็จนะฮะคุณผู้ชมน่าจะได้ข้อสรุปไม่ช้าก็เร็วนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนร่างของคุณพี่สำอางเนี่ยตอนนี้ทางทีมกู้ภัยเมื่อสักครู่ก็ได้เคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วแล้วเดี๋ยวจะกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาตามขั้นตอนกันต่อไปเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวช่วงนี้คุณผู้ชมอันนี้บรรยากาศคร่าวๆความคืบหน้าอัปเดตต่างๆนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้กลับไปที่สถานีกันครับ
ครับขอบคุณชินด้วยนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีการชันสูตรเพิ่มเติมกันนะครับว่ามีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดด้วยหรือไม่นะครับเดี๋ยวรอรายละเอียดคดีนี้อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน